สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาเล่น เอ่อ ไข่ เอ่ม เป็นไข่อะไรก็ไม่รู้นะ เอ่อ มันจะให้เราเลือกว่าเราจะเป็นคนหรือไข่ ที่เราจะเลือกนะคะ เราจะเป็นคนค่ะ โอเค เริ่มมาแล้ว อ้าว เห็นไหมเริ่มใหม่เลย โอเค เราเป็นคนเราก็ต้องถือไข่ให้มันดีๆนะฮะ ว้าวเกือบตก เอือ โอเค ใกล้ๆเอื้อย อะ ไข่แตก โอเค เราจะเป็นไข่กับผู้ชายคนนี้ค่ะ ผู้ชายเขาเป็นโคลนส่วนเราเป็นไข่ เมื่อกี้คือขำมาก อ้าอย่าทำไข่แตกนะจ๊ะ โอเค เอ้ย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 อือเกือบเกือบไข่แตก ดิฉันเป็นไข่ค่ะ โอเค What the บริมีแน่ เราจะค่อยๆไปนะคะ ซาริงมาแล้วค่ะ โอเค โอเค ไปแล้ว ฟืดขึ้นมา What the โอเค ไข่เกือบแตก อย่า อย่านะ เออโอเค เราจะไปค่อยๆ เออเราจะค่อยไปนะฮะ ห้ามให้ไข่แตกเด็ดขาด โอ้ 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 เกือบ ส่งไข่ค่ะ ดิฉันก็อยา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  ไข่ติด ไปอย่างรวดเร็ว รอค่ะ โอเค เอาเอา เย้ ขึ้นไปแล้ว ทำไมคนเป็นไข่มันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย เอื้อ เอา แล้วดิฉันจะเล่นกับใครอะ เรามาเล่นด้วยกันไหม เราอยากเป็นคนอะ อ้าไม่มีคนมาเล่นกับฉันเลยเหรอ อ้าวมีแล้วเย้ เราจะต้องห้ามทำไข่แตกนะฮะโอเค ชึบอู้ เราจะ ระวังนะฮะ กลัวไข่แตก ไข่ ไข่แตกนี่คือจบชีวิตเลยนะคะ โอเคแล้วก็จะส่งไข่ไปค่ะ เอา โอเค ขอโทษนะไก่ ขอโทษนะ ไข่ไก่ขอโทษนะจ๊ะ <laughs> เราจะเริ่มใหม่นะฮะ โอเค โอเค ค่อยๆ โอเค ใจเย็นๆก่อนค่ะใจเย็นๆเดี๋ยวไข่แตก อึบอึบอึบ อึบ <laughs> เข้าไข่แตกอีกเช่นเคยค่ะ มีใครมาเล่นกับหนูบ้าง
แกว่าซื้อแกงเนื้อมาเลย เนื้อเขา
จบค่ะ เล่นกับผู้ชายคนนี้เหมือนเดิมค่ะ
ไม่รู้เนื้อหมูไม่รู้
โอเค เบาๆนะจ๊ะ อืม ไม่ทันค่ะ ยังไม่ทันเท่าไหร่นะคะ
แม่เขาทำเป็นถุงไว้เขาบอกเอาแค่สองถุง ป้าซื้อสองถุงเขาบอกเอาอะไรมาก็ได้นะ แล้วพอเขากิน
เราจะเอ่ม เป็นไข่ดีกว่า โอ้ยผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนอยู่นั่นแหละ อย่านะ ทำดีๆ อืม โอเค โอเค อย่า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  ผู้ชายคนนี้ก็รอเราได้ฮะ โอ้ย เจ้า เอ้ย เจ้าไข่เมื่อไหร่จะมา โอ้โห เต้นโชว์เลย โอเค เอ้ย ไข่ยังไม่มา ขอโทษนะไข่ยังไม่มาน่ะ เอ้ยเอ้ย โอ้ย มานี่ นั่น โอเค ไป อ้าว โอเค โอเค อย่าทำไข่แตกจ้ะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ เอ้ย ซึบโอเค กดปุ่มอ้ากดปุ่ม เอ้ย โอเค กดเรียบร้อย จื้อเอ้ยไข่ไข่ โอเค ไป ดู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 เย้ โอเค ตอนนี้ไข่ยังไม่แตกฮะ อืม อืม อย่าอย่าไข่แตกนะ โอเค ไข่ไม่แตกก็ดีค่ะ โอเค เราจะไปด้วยไกลแล้ว อืม ระวังไข่แตกนะจ๊ะพ่อหนุ่ม อืมเนี่ย พ่อหนุ่มบอกว่าโอ้ยมันช่างยากเย็นจริงๆ ไข่ไม่แตกสักที เอื้อ ไข่ไก่ ไข่ตัวน้อย เริ่มยากแล้ว ชึบโอเค ใส่ไข่ใส่ไข่อะ ใส่ไข่โอ้ ไม่ก็ จะรอดไหมเนี่ย อ้าไก่จะแตกไปอ่ะ อ่ะทุกคนเราก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขอตัวลาไปก่อน เอ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย